ตัวหน้า ล้างขวดนมครับล้างปากขวดนมมา <sighs> ยังหายใจแต่ไม่ใช่ไม่หายใจ แต่แต่ละทีออกมามีแต่ฟองออกมาจากกระเพาะ นมเขาเขาไม่ร่างกายเขาไม่นี่นะ ตรงนี้ก็ใช้จับกอกปากไงสลิงจับกอกปาก เขาสับสับขาหลอก เอาอีกตัวหนึ่งมาเปลี่ยนเอาตัวอีกนึงไง เดี๋ยวค่อยดูดีๆกับแนวที่เป็นความแตกต่างที่ที่ที่เป็นแนว กูรถกระบะเขาเอากระบะมาใช้งานกับนี่หรอที่เป็นแบบไหนคนอะไรอ่ะ สิ่งมันเสียหายกับขนส่งหลายๆอย่างที่เป็นแน่ ของกูเมื่อก่อนนี่วิ่งผลไม้เนี่ยมีผลไม้ตอนที่ช่วงนี้อยู่ระยองอ่ะ มันก็วิ่งผลไม้ที่เป็นในรถวิ่งผลไม้ มังคุดเมื่อก่อนตอนนั้นมี อะไร ขอโทษนะ เกิดมาเจอกับ บ้านเมืองที่มัน ชาติมันชั่วแค่หมูป่ามันยังอยากจะกินอยากจะขาย เอาประตูสัตว์ประตูประตูประตูสัตว์ ในประตูแล้วก็ไปซัดซัดอะไรล่ะ เขาสัตว์ดำหูดเส้นหูดเส้นไปหลุดเส้น เหี้ย ที่รูดเส้นคืออะไรเงินเงินเบี้ยคนฉลาฉลา คนฉลาคนชนชั้นลา เหี้ย นั่นแหละ มึงเอา เขาเรียกว่าวิชาศาสตร์ในสิ่งที่มันไม่บางใจสุดท้ายเขาลงเอยด้วยอะไรอะ ไปเหี้ยไทยมันโง่ไอ้เหี้ยไทยโง่เขาเรียกว่าไทยโง่ไทยโง่ ทงอทงอที ทีเอ็นทีเอ็นทีเอ็นเนี่ยไทยโง่ไทยโง่ทีเอ็นนี่เป็นไทยโง่ มันเป็นไรเขามางองูเหรอเขาเลี้ยงเนี่ยงูคือหลักที่เป็นหมู่บ้านเขาตั้งชื่อหมู่บ้าน เขามางองูเองว่าเขาโง่เออ พวกมึงเนี่ยไทยวอไทยวอวออะไรอะ ไทยวอวออะไรบอหนึ่งบอสองไทยวอไทยวอ วออะไรบอลี่บอแตกสร้างแม่มาเหรอเย่ เดี๋ยวดึงเขาออกก็มารับเหมากูรับเหมารับเหมา รับเหมารับเหมา เมาเมาให้หมาให้หมาเย่ ให้หมานี่หมาเต็มเลยให้หมา มาเลย มนุษย์เหรอโอ้โหไอ้เหี้ยวายมึงควาย เนี่ยน้าเขาตายอย่างเงี้ยค่อยๆตายอย่างเงี้ยดูเอาสัตว์ไม่เหี้ย ดูเอา เนี่ยน้าค่อยตายอย่างเงี้ยแหละ เขาเอาลูกเขาไปเอาแม่เขาไปเนี่ย เอาลูกมันไว้เอาลูกมันไว้เนี่ยกำลูกคอลูกเขาไว้เนี่ยเย่ลูกมึงอยู่นี่มึงต้องจ่ายมึงจ่าย นะธุรกิจงานลูกเหี้ยเอากี่ลูกกี่ลูกกี่ลูก